นายเก่งคนขยันเริ่มลงทุนจริงจังในอาชีพเลี้ยงปลา หลังจากลงทุนขุดบ่อเลี้ยงปลาไป 2,000 บาท และพักบ่อไปเกือบสัปดาห์นายเก่งเริ่มขั้นตอนต่อไป ด้วยการจ่ายเงินซื้อพันธุ์ปลา 500 ตัว เป็นเงิน 1,000 บาท และจ่ายเงินซื้ออาหารปลาอีก1กระสอบ เป็นเงิน 600 บาทนายเก่งไม่รอช้า เปิดสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพเลี้ยงปลา รีบลงรายการรายจ่ายให้ตรงช่องนายเก่งเลี้ยงดูปลาอย่างดี ให้อาหารตรงเวลา ผ่านไปถึงเวลาจับขาย จับชั่งน้ำหนักได้มากถึง 190 กิโลกรัมนายเก่งยิ้มร่า รับเงินจากพ่อค้า 3,500 บาท อ่าฮ่าอย่าเพิ่งยิ้มร่าเกินไป ข้อควรจำในการทำเกษตรกรรม เกษตรกรมักใช้แรงงานในครอบครัว ดังนั้นจึงต้องคิดค่าแรงงานของตนเอง และของคนในครอบครัวเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพด้วย เพราะถือเป็นส่วนที่ทำให้การประกอบอาชีพนั้นสำเร็จลงได้ โดยอัตราค่าแรงงานคิดตามอัตราท้องถิ่นนั้นๆ ของนายเก่งคิดค่าแรงงานตนเอง 900 บาท จึงลงบัญชีตามนี้ ข้อควรจำในการทำเกษตรกรรม ต้องคิดค่าแรงงานเป็นต้นทุนอาชีพด้วยนะครับ ใช้บัญชีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต พิชิตความจนนะครับ